ฝนตกเด็กป่วย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ประเทศหมากขามมีกฎหมายกำหนดไว้ว่าโรคภัยไข้เจ็บถือเป็นความผิดร้ายแรง ผู้ป่วยต้องโดนลงโทษด้วยการกักบริเวณ ถ้าป่วยมากอาจถูกกักบริเวณตลอดชีวิต ทุกคนในเมืองจึงดูแลสุขภาพกันอย่างดี ระมัดระวังมลพิษที่จะเข้าถึงตัว โดยเฉพาะความสะอาดจัดเป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ พาหะนำโรคทั้งหลายทั้งปวงถูกขจัดสิ้น ประชาชนทุกคนเจียดเวลาในแต่ละวันประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อออกกำลังกาย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก สายลมพัดอ่อนตลอดเวลา การจราจรในประเทศหมากขามหยุดนิ่ง เพราะหากใครขับรถออกจากบ้านจะผิดกฎหมายทันที ดังนั้นตั้งแต่เช้าท้องถนนจึงคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่ยืนเรียงแถวหน้ากระดาษและเต้นแอโรบิกกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีใครรู้ว่ามหันตภัยร้ายแรงที่สุดในรอบ สามร้อย ปีกำลังจะมาเยือนเหนือน่านฟ้าของประเทศ เราเรียกมันว่าเมฆแห่งหวัด ซึ่งพร้อมจะแปรเปลี่ยนสภาพเป็นเม็ดฝนแหล่งรวมเชื้อหวัดได้ในทันที ประชาชนที่ออกท่าทางตามจังหวะเพลงกลางถนน เริ่มหยุดชะงักในสถานการณ์ จากนั้นกลายเป็นวิ่งแตกตื่นกันจ้าละวัน เมื่อเมฆแห่งหวัดกระจายเม็ดฝนลงมา เด็กๆขาแข้งสั้นๆ วิ่งไม่ทันถูกชนล้ม แต่ไม่มีใครสนใจ เพราะผู้คนกลัวเป็นไข้มากกว่าสิ่งอื่นใด ทำไมพวกเราต้องผิดเมื่อไม่สบาย ทำไมต้องลงโทษคนป่วยด้วย เด็กชายมะอึกนิ่งคิดขณะยืนอยู่หน้าประตู พลางจ้องมองสายฝนกับผู้คนที่อลหม่าน เนื่องจากเขาไม่ได้ออกไปเต้นแอโรบิก ขณะเดียวกัน เด็กหญิงผมเปียซึ่งไม่ทันสังเกตเห็นเขากำลังสาละวนหาที่หลบฝนชั่วคราว พร้อมกับถือร่มกระดาษสีชมพูที่บังเอิญพกติดมาด้วย แต่ไม่ว่าจะไปทางไหนก็มีแต่ผู้ใหญ่ยึดพื้นที่เต็มไปหมด น้ำฝนจากฟากฟ้าที่มาพร้อมกับเชื้อหวัดทวีความแรงขึ้น ร่มกระดาษของเด็กหญิงผมเปียเริ่มคุ้มกันศีรษะของเธอไม่ได้ซะแล้ว ร่มเธอมีโอกาสขาดสูงมากนะ เด็กชายมะอึกนิ่งคิดขณะยืนอยู่ตรงหน้าประตูบ้าน จ้องมองร่มสีชมพู แล้วคาดว่าอีกไม่นานคงใช้การไม่ได้แน่ คิดได้ดังนั้น เด็กชายจึงพับขากางเกงผ้าขึ้นเพื่อไม่ให้โดนน้ำ แล้วคว้าร่มของร้านค้าขนาดใหญ่มากาง แล้ววิ่งเหยาะลงบันไดร้านไป ขณะที่ร่มกระดาษสีชมพูใกล้ขาดวิ่น เม็ดฝนที่กำลังร่วงหล่นอย่างช้าๆ จนเกือบโดนศีรษะของเด็กหญิงผมเปีย ทันใดนั้น ร่มกันแดดขนาดใหญ่ก็ยื่นเข้ามากำบังเด็กหญิงไว้ทันท่วงที เด็กหญิงผมเปียหันไปมองเด็กชายมะอึกที่กำลังปักด้ามไม้ของคันร่มลงพื้นดิน เด็กหญิงปลอดภัยจากมหันตภัยสามร้อยปี แต่เด็กชายมะอึกกลับไม่ยอมหลบฝนกับเธอด้วย เด็กหญิงสะดุ้งตกใจ เพราะไม่คิดว่าจะมีใครกล้าออกมารับอันตรายจากฟากฟ้าแบบนี้
แม่แม่เขาต้องเป็นบ้าแน่ๆเลยอะ
เด็กหญิงอดคิดไม่ได้
เธอเธอเข้ามาหลบฝนด้วยกันเถอะเดี๋ยวไม่สบายนะ
เด็กหญิงตะโกนฝ่าสายฝนออกไป ไม่ต้องห่วงผมหรอก ผมแค่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าต้องป่วยอะ เด็กชายมะอึกผู้เป็นจำเลย ยืนสูดน้ำมูกและจามในคอกจำเลย เขาโดนผู้พิพากษาต่อว่าอย่างไม่ปราณีซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามายืนในที่แห่งนี้ เมื่อจำเลยเป็นหวัด มันเป็นความรับผิดชอบของเขาเองทั้งสิ้นที่ไม่รู้จักดูแลสุขภาพตัวเอง ศาลขอตัดสินให้กักบริเวณเป็นเวลาหนึ่งร้อยชั่วโมง แต่เนื่องจากจำเลยช่วยชีวิตเด็กผมเปียเอาไว้ คณะลูกขุนจึงมีมติให้ลดโทษ ให้ไปบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณชนแทน โดยจะต้องมีผ้าปิดปากปิดจมูกป้องกันการแพร่กระจายของหวัด จบคำตัดสิน ผ้าขาวลอยละล่องมาปิดปากปิดจมูกเด็กชายมะอึกไว้อย่างแน่นหนาทันที เด็กหญิงผมเปียซึ่งมาฟังคำตัดสินถึงกับยิ้มออกด้วยความดีใจ เวลาเดียวกันนั้นเอง คณะรัฐบาลกำลังประชุมหารือเรื่องการสร้างหลังคาป้องกันเม็ดฝนปกคลุมทั้งประเทศพอดี เมฆแห่งหวัดผิดหวังที่ทำร้ายพลเมืองหมากขามไม่สำเร็จ มันขอแก้ตัวด้วยการส่งฝนจักจักลงมา แต่คราวนี้หยาดฝนแม้สักหยดก็ไม่มีโอกาสกระทบถึงพื้นดินได้ เพราะหลังคาอันใหญ่โตมโหฬารได้สร้างเสร็จแล้ว และพร้อมป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างที่จะร่วงลงมาจากแผ่นฟ้า แต่ไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป หยดน้ำสามหยดเล็ดลอดผ่านรูหลังคาที่เด็กชายมะอึกปีนขึ้นไปเจาะเอาไว้ เขากำลังพาเชื้อหวัดลงมาเบื้องล่าง เพราะอยากให้เด็กๆได้สัมผัสความชุ่มฉ่ำของสายฝน วิธีคิดและการกระทำเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ผิดแน่นอน แต่ทำไมเด็กชายมะอึกถึงคิดทำลงไป เด็กชายมะอึกยังจำรสชาติที่มีโอกาสเล่นน้ำฝน เขาเป็นเด็กเพียงคนเดียวในประเทศหมากขามนี้ ที่เคยสัมผัสเม็ดฝนด้วยความสนุก ไม่ใช่ความกลัว